สวัสดีกันด้วยนะครับ คลิปนี้ บอกแล้วว่าเรา ช่องเรามีของ ที่จะมานำเสนอตลอดตลอดนะครับผม ใครที่ยังไม่ ได้กดติดตาม Subscribe ก็รีบๆเลยนะครับผม วันนี้มาใน CAT นะครับ เป็นรถแมคโครไซส์เล็ก นะครับ งานของ DM CAT สามศูนย์หนึ่งจุดเจ็ด อ่า Mini Hydraulic Excavator นะครับ เป็นไซส์เล็กนะครับ สามสิบแรงเหมือนพวกคูโบต้าอะไรอย่างเงี้ยที่เห็นกันตาม ไซส์งานกันนะครับ โอเคผมแกะให้ดูนะครับว่าข้างในให้ดูกล่องก่อนนะครับให้ดูกล่อง เป็นกล่องเหล็กนะครับตัวเนี้ย อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ เปิดออกมาก็จะเจอเหมือนเดิมครับแคตตาล็อก ของโรงงานเขานะครับว่าเขาผลิตอะไรบ้างอ่ะก็ เลือกเลือกแล้วส่งมาได้เลยนะครับถ้าใครต้องการรุ่นไหนนะครับถ้าซื้อ พวก DM ไปเขาจะมี อ่ะให้ดูก่อน พอเอาแคตตาล็อกมานะครับ ข้างในก็จะเป็น จะเป็นอ่าโมเดลคนขับโอ้ล่วง ตัวนี้คือ อ๋อมีบุ้งกีนะครับ บุ้งกีมาให้ด้วยนะโอ้โห ไซส์มินินะครับ บุ้งกี อ่าผมก็จะออกมาดูจากกล่องนะครับเล็กนิดเดียวนะครับคันนี้ มีหัวแยกให้ด้วยนะครับ หัวแยกให้ด้วยนี่ มีหัวแยกหัวปาดนะครับ อ่ะ คันเล็กมาก สเกลหนึ่งต่อห้าสิบนะครับผมเคยบอกในหลายๆคลิปว่าสเกลเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะเท่ากันหมดนะคือมันอ้างอิงจาก ตัวรถจริงนะครับแล้วย่อส่วนลงมาห้าสิบเท่านะครับผมหมุนให้ดู ดูรายละเอียดนะครับว่าเขาทำงานได้ ดีขนาดไหน ประมาณนี้นะครับ จะเป็นเหล็กหมดเลยนะครับ อันนี้เหล็กแต่แท็กยางนะ ตัวนี้แท็กยาง นี่ดู เป็นเหล็กกระบอกไฮดรอลิกจะเป็น อ่า พลาสติกนะครับ สามารถ ขยับเนื้อขยับตัวได้หมดนะครับ บิดซ้ายบิดขวา นะครับ โหเล็กนิดเดียวเองนะครับ ใครที่ยังไม่มีนี่ อย่าพลาดเลยเชียวนะครับ รายละเอียดดีครับ เงาสีเงาทำมาจากโรงงานเลย อ่ะ หมุนได้นะครับ อ่า แท็กหมุนได้ ขยับได้เหมือนจริงนะครับ ไม่ได้ fix เป็น figure นะครับ อ่า หมุนซ้ายขวาได้นะ มาดูตัวตัก อ่ะ ดูห้องคนขับ สักนิดนึง เป็นเบาะ cat นะครับ มี โยก มีคันโยก คันบังคับ ครบหมดเลย โอเคนะครับ ก็ส่วนของ บุ้งกีกับ หัวยักษ์แล้วก็ ตัวตักนะครับ เล็กนิดเดียวนะครับ <laughs> แต่รายละเอียดก็ทำได้ดีนะครับผม งานนี้ก็คุ้มค่าเลย อย่าลืมนะครับ ใครที่ชื่นชอบแนว รถแบ็คโฮ รถตัก รถอะไรเนี่ย ทำถนนอะไรประมาณนี้ก่อสร้างนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ใครที่มีตัวไหนที่อยากได้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับผม เรายินดีจัดหาให้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ